ครับเรื่องชินครับ คือเรื่องที่แบบว่าอาจจะ เรื่องกินนี่คือ สู้ตายครับ
โอ้ยโอ้ยใครดูพี่หญิงไหมพระเอกนะ ใครต้องหันหน้าหนีลุกหมดเลยนะ โอ้ยนี่ใครไปเลย
อันนี้อะไร หมูแผ่นหมูแผ่น
你刚看见你有来
弟弟妹来来，来来，这个有没香？牛肉有啊，黑椒的、秘制的这样的，对，原味的，两磅有折，88折。
อร่อยไหมล่ะ มันมีเผ็ดกำลังดี
两磅有8.8折优惠。
คนครับ ธนดล ป้อน หมูแผ่นให้แอดทานนะฮะขออนุญาตทานแทนทุกคนนะครับ อร่อยมากนะครับ ตอนนี้เราไม่มีมือที่จะถืออะไรเลยนะครับอร่อยอร่อยนะ
ก็แสดงความยินดีกับนุกธนดลด้วยนะครับ รางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดคว้าไปทั้งสองรางวัลน่าจะเป็นรางวัล นักร้องชาย แล้วก็มีรางวัล cover ด้วย ก็ยินดีด้วยยินดีกับทุกๆความสำเร็จก็ส่งช่อดอกกุหลาบไปแสดงความยินดีแล้วนะครับ ก็ถือว่าแต่ละก้าวของนุกธนดล มันอาจจะยากหน่อย แต่ไปก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เสมอนะครับสู้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ฮ่องกงครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันดูแลรักษาสุขภาพเดี๋ยวประมาณตี 2นุกธนดลก็จะบินมาแล้วนะครับ เจอกันครับ ฝันดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพชรนะคะ phetsira Channel นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะสบู่ Lady Soap นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรลดฝ้าหน้าขาวใสนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็คือหัวไชเท้านะคะซึ่งคุณสมบัติของหัวไชเท้าก็จะลดฝ้าอยู่แล้วนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะเป็นสบู่ออร์แกนิก 100% นะคะผลิตจากธรรมชาตินะคะใครอยากหน้าขาวใสนะคะใครอยากฝ้าหาย กระหายจุดด่างดำหายต้องใช้ตัวนี้นะคะใช้ครั้งแรกก็จะประทับใจในความนุ่มนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วหน้านุ่มมากนะคะ ประมาณ7วันนะคะก็เริ่มจะเห็นผลนะคะทุกคนใช้ต่อเนื่องก็จะทำให้ฝ้าจางลงได้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรที่2ค่ะธนาคารหน้าขาวใสนะคะ ธนาคารก็จะมีส่วนผสมของธนาคารนะคะขมิ้นชันสับปะรดมะนาวนะคะช่วยทำให้ใบหน้าขาวเรียบเนียนใสยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้เพิ่มความขาวกระจ่างใสนะคะสูตรที่3นะคะขมิ้นชันใครที่เป็นผดเป็นผื่นผิวแพ้ง่ายนะคะใช้สูตรนี้นะคะขมิ้นชันสิว หัวช้างสิวอักเสบสิวเกรอะผดเต็มหน้าเนี่ยนะคะใช้สูตรนี้คือเอาอยู่ทุกคนแพ้แมสนะคะใครใส่แมสแล้วแพ้นี่คือสูตรนี้แม่เพชรแนะนำเลยว่าเอาอยู่นะคะใช้ดีมากๆเลยนะคะทั้ง3สูตรนะคะ ท้าเลยนะใครหน้าดำๆใครหน้าอะไรเนี่ยมันเป็นสบู่ธรรมชาตินะคะมันจะค่อยๆรักษาให้ดีขึ้นนะคะแนะนำเลยนะคะทุกคน